สวัสดีค่ะทุกคน
มีร้านอยู่ตรง
เราอยู่ในเกม ปีศาจไทคูนะคะ ให้เราขึ้นมาที่ บนเตียงแล้วก็ปีนขึ้น
หน้าเดียวเดียว
ลูกเจอยู่ไหนเหรอหน้าบ้านไหม
รถแค่
รถมา รถมาป้า เออก็มานะ อยู่หน้าบ้าน
รถมาอยู่แล้วมั้ง
โอ้ยตั้ง ใครเปิดหน้าบ้านไฟ ป่านนี้กลางวันเปิดไฟเลย กลางวันอยู่เลยกัน
กายไปได้เก็ตไป วันนี้ ไม่ไปได้เก็ตไปแล้วนะวันนี้
ได้ เอาเข้าเลยนะ ให้เราเปิดท่อระบายอากาศมันเข้าไปข้างใน ก็เปิด ลงไปอีกทีนึง ก็จะเจอกับห้องน้ำ นี่ ดิกดิกดิก โอ้ open open เลยก็ข้างในมีอะไรว่างเปล่า แล้วก็มีโถส้วม แล้วก็ดิดดิด open ตรงนี้ ไม่มีอะไร ก็มีห้องสอง ลงไปเลย แล้วก็เจอกับ ห้อง โอเค ผ่าน ไม่ต้องยากอะไรตรงนี้ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ ปุ่มเขียว นะฮะเราจะเจอกับปีศาจ เข้าไปในปากเลยเห็นไหม นี่ พอเราเข้าไปในปากแล้ว เสียง เปิดเสียงสุด แล้วก็ เอา ออกทางไหนแล้ว ไม่ใช่ นี่ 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 ออกทางนี้ ลงไป นี่ ไม่ผ่านที่ตรงนี้เพื่อน ลงตรงนี้ก่อน ลงตรงนี้ นี่ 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 โอเค อีกคนนู้นยังไม่กระโดดไม่ผ่านนะ กระโดดมันยากตรงไหนนะ แล้วก็วาร์ปมาอยู่ในห้องนี้ ก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่ยังไม่ไปไหน นี่ แล้วก็ลงไป เปิด มีปุ่มไหม อ๋อ ปุ่มไม่มี มันบั๊ก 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 เออ <coughs> แล้วก็ขึ้นบันไดจ้าเพื่อน เปิด ลงไปเลย แล้วก็เปิดอีกครั้ง แผ่นดินไหวนะจ๊ะ แผ่นดินไหว อุ้ย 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 มันจะมาไหม มันจะมาไหม เอา ได้กุญแจมาแล้วนะ โอ้ย มันอยู่ตรงนั้นอะ เพื่อนตาย เพื่อนตาย เราต้องรีบไป รีบไป รีบไป ได้ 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 เปิด กุ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก เปิดสิ เปิด มันบั๊กด้วยนะ เราต้อง อยากดูปีศาจจัง โอ้ มันอยู่ตรงนี้ เพื่อนอีกคนน่ะ เอา มา เพื่อนมาแล้ว โอเค แล้วก็มาเซฟ แล้วก็กระโดด เอา รู้สึกว่ามันบั๊กนะ แล้วตรงนี้เป็นลาวา มันเป็นลาวานะ แล้วก็เปิดประตู มีเลเซอร์ข้างหน้า เพื่อนตัวแตก โอ้โอ้โอ้หน้าจอ หน้าจอ ได้แล้ว ก็มันโผล่หัวมาใต้ตรงนี้ นี่ โอเค เซฟไปแล้ว ก็ขึ้นตรงนี้นะ ห้ามโดนลาวา ขึ้นสะพานไป เฮ้ย เรามาอยู่ตรงนี้ได้ ว่าถูกลาวานี่เลย นี่ เอาเพื่อนติดบั๊ก เดี๋ยว แล้วก็กระโดดลงไปเลย ข้าง รอบๆข้างจะมีลาวาอยู่ตรงนี้นะ กระโดดข้ามเลยก็เซฟไหม เอา ห้ามโดนไม้พวกนี้ อันนี้กระโดดได้แล้ว นี่ข้ามไปเลย เพื่อนไปไหนเพื่อน โดนไม้ <coughs> ข้าม เซฟ นี่ เซฟตรงนี้เลย แล้วก็เข้าอุโมงค์ อุโมงค์ ลอดใต้อุโมงค์ มาเซฟตรงนี้แล้ว เพราะว่าระวังเลเซอร์ ห้ามโดนเลเซอร์ ให้สวิมดำน้ำ ห้ามโดน ดำน้ำ ห้ามโดนเลเซอร์ ไอ้ตรงนี้ขอบขอบอ่ะมันเหมือน Minecraft
โอ้ย
ก็เซฟไปห้ามตกลาวา เลยเกือบแล้วเกือบแล้ว มันโคลงเคลงอ่ะนี่ มันโคลงเคลงอ่ะเอ้ยเกือบเกือบ มาด่านตรงนี้แล้วนะ ก็จะเจอกับพวก หน้าปีศาจเนี่ย
หนีใช่ไหม
เอา หลักตุย
เราไม่สั่ง เรือ ตรงนี้คือตรงกันเหรอ
เดี๋ยวใหม่ ให้มันโผล่มา เฮ้ย กระโดดไม่ถึง เดี๋ยวใหม่ โอเค ผ่าน แล้วก็สลิง ขึ้นสลิง กดคลิก คลิก คลิก แผ่นดินไหว แผ่นดินไหวจ้า เราต้อง เอาตัวรอดจากตรงนี้ให้ได้นะ ขึ้นบันได นี่มันอยู่ตรงนี้ ถ้าติดบั๊กยังก็ยังดีนะ ติดบั๊กนะ
โอ
โอ้ติดบั๊กเนี่ย มันติดบั๊กอยู่
อุ้ยพี่หน้าเราพิเศษติดมันติด อ๋อมันติดเกี่ยวไอ้นู้ ช่วย เพราะว่า อันตราย
มันติดบั๊กเดี๋ยวเราลงไป
ก็เลย จะได้
วันนี้มันติดบั๊กนะ เมื่อวานนั้น ยังไม่ติดเลย นี่เราก็ข้ามลาวาไป ไม่เป็นไรไอตัวนั้นมันติดบั๊กอยู่ มันไม่ทำลายเฮ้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 ยเดี๋ยว มันมีลมอยู่ข้างหน้า นี่เราไปข้างๆดีกว่านะ นี่ แล้วก็ เดี๋ยวปรับ เดี๋ยวนะ มันเป็นอะไร เออ นี่ ไอ้นี่ ถ้าเราอยู่ขอบๆ เดี๋ยวเราต้อง เพื่อนตาย เดี๋ยว
ได้ด้วย
โอ้ ไกลมากเลย เฮ้ย รู้สึกว่ามันไปเองนะ เฮ้ย ผ่านแล้ว
นี่เหรอ
แล้วก็ขึ้นบันไดตรงนี้ เรา คนจีนนะ
ติดติดติด
คนจีนตาย คนเกาหลีอะ ไม่รู้คนภาคไหนนะ โอ้เพื่อนเอ้ยนี่ก็ save ไว้ตรงนี้ ตอน speed อะ ตอน speed ความเร็วอะ เร็วมากเลย ไม่มีการตกอะ ถ้าไม่ speed ตกแน่เลย เดี๋ยวขึ้นสลิเอ้ย เอ้ย เหลือนิดเดียว เป็นฝาแฝดกันหรือเปล่าสองคนนี้
เมื่อกี้กินกองเลยต้อง
ผมสีชมพูเหมือนกัน
เคย
ปีศาจอยู่ข้างหน้านะ ตัว นี่ก็ ขึ้นสลิง เพื่อนเปิดแล้วขอบใจมากเพื่อน อันนี้เป็นเลเซอร์ เอ้าโดน เลเซอร์จ้า นี่เราก็มาเปิดนะ สลาม
พี่เจรถไฟไหนเนี่ย ไปเนี่ย
ไปกันเลย
มาแม่เลยพี่
มาหนู
ไปเลย
ว้า ไป
หาเซฟไว้นะ แล้วก็มี ลาวานะ แล้วก็เปิด โอเคสลิง ปีนขึ้นบันไดไป ก็เจอกับน้ำเนี่ย เอา เพื่อนตุย บางทีมันบั๊กนะ <coughs> แล้วก็ เจอกับ คนที่เฝ้าประตู เป็นการจบเกมนะ เรา ก็กลายเป็นตัวนี่ เกมนี้ก็ไม่มีการต่อสู้ ไม่มีการต่อสู้อะไรใดๆ จุ๊บจุ๊บ แล้วก็ซูมหน้าจอหน่อยเพื่อดู นี่ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับทุกคน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บาย ว้าว เด้งเด้งเด้ง นี่ มีไข่นี่ด้วย เอาไม่ได้นะ ติดติดติด ติดแล้วติดติดติด ให้ <laughs> เอาเรามาอยู่ใน อุ้ย ห้องอะไร โอ้ เอาเรามาอยู่ในห้องนี้ไหม นั่งได้นี่หว่า เออ นั่งได้ นั่งได้ ซิกซิกซิก